เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เอาเชิญไปเลยเชิญไปเลยเชิญเลยเชิญเลยครับ ครับจะเดี๋ยวโชคดีครับโชคดี โชคดีครับโชคดีเลยโชคดีโชคดี โชคดีครับโชคดีครับ เอาเร็ว เอา โชคดีครับโชคดีครับ เอาไปจอดอยู่ทำไมอะนั้น ก็ไปกันแล้ว <laughs> เออต้องต่อเนื่องที่ เอาเลยเชิญเลยเชิญครับไม่ต้องบังการไปเลยไปเลยโอ้ยเห็นหมดทุกคนแล้วครับทุกคนเลยทุกจบยัง เอาครับ เหลือผมคนเดียวไว้ตรงนี้แหละ